วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจปสนะฮะหรือปราบปรามยาเสพติดสามารถจับนะฮะคนร้ายพร้อมกับยึดยาบ้าได้จำนวนทั้งหมด
ครับ
สองจุดสาม ล้านเม็ด
ครับ
มูลค่าไม่น่าเชื่อสูงถึงเกือบ เจ็ดร้อย ล้านบาท
ครับ
วันนี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปสนะครับร่วมกันแถลงข่าวการจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดนะฮะโดยสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาชาวเขาเผ่ามงได้จำนวนทั้งหมด สาม ราย พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สองจุดสาม ล้านเม็ดมูลค่าเกือบ เจ็ดร้อย ล้านบาท สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจบชปสนะครับสืบทราบว่ามีขบวนการค้ายาเสพติดจากทางภาคเหนือลำเลียงยาเสพติดเข้ามาพักไว้ในเขตกรุงเทพและก็ปริมณฑลของเรานะครับก็เลยมีการวางแผนล่อซื้อกระทั่งถึงเวลานัดหมายนะครับก็มีชาวเขาเผ่ามงเป็นชายสองคนหญิงหนึ่งคนขับรถนำยาบ้าจำนวนหนึ่งมาส่งให้กับสายล่อซื้อนะครับก็เลยดำเนินการเข้าจับกลุ่มเสร็จแล้วก็มีการสอบสวนฮะผู้ต้องหาทั้งสามรายสารภาพว่ายังมียาบ้าอีกจำนวนหนึ่งซุกซ่อนอยู่ในบ้านนะครับอยู่ที่ในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเป็นบ้านเดี่ยวนะฮะบนเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นก็ไปพบ ยาบ้าทั้งหมดเนี่ยแหละฮะ สองจุดสาม ล้านเม็ดซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้ก็ ในระหว่างที่มีการบุกเข้าจับกุมใช่ไหมฮะก็เตรียมพร้อมที่จะมีการแถลงข่าวปรากฏว่ามีคนร้ายฮะโทรศัพท์ติดต่อมาขอซื้อยาเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาล้มเลิกการแถลงข่าวนะฮะ
ครับ ครับ ก็ ครับ
ติด ไปติดตามคนร้ายที่โทรศัพท์เข้ามา
ก็คือเป็นเอเย่นรายย่อยอื่นๆที่โทรศัพท์เข้ามาเพื่อที่ที่จะทำการสั่งยาบ้าเพิ่มเติม
ใช่ ใช่ก็เลยมีการติดรีบติดต่อไปล่อซื้อแล้วก็ล้มเลิกการแถลงข่าวเลย
นะครับ ครับ
อืม
อันนี้ในเรื่องของยาบ้านะครับ
ครับ
สองจุดสาม ล้านเม็ดมูลค่ากว่าเจ็ดร้อยล้านบาทจับได้ที่เมืองนนท์นะครับเอาเราไปเรื่องยาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้อีกเช่นกันครับศุลกากรนะครับได้มีการแถลงข่าวนะครับในการจับกุมผู้ต้องหาซึ่งเป็นหญิงไทยนะครับก็คือนางสาวปิยวรรณจิตวงศ์อายุ ยี่สิบแปด ปีพร้อมด้วยของกลางครับเป็นโคเคนนะครับท่านผู้ชมครับน้ำหนัก สองพันสองร้อยสามสิบห้า กรัมมูลค่าทั้งเบ็ดเสร็จแล้วครับเก้าล้านบาทเศษนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมได้ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับในช่วง กลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งในการสืบสวนในครั้งนี้ครับก็ทราบว่าก่อนที่จะมีการจับกุมนะครับทางเจ้าหน้าที่รู้ข่าวและแค่ระคายนะครับคุณอังกูล
ครับ
ว่ามีหญิงไทยนะครับจะนำโคเคนนะครับเข้ามาในประเทศโดยผ่านทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิทางเจ้าหน้าที่ครับเขาก็ทำการเฝ้าติดตามกระทั่งนะครับนางสาวปิยวรรณเนี่ยได้โดยสารเครื่องบินอของสายการบินอินดิโกนะครับเที่ยวบินที่ หก อี สี่สาม นะครับเดินทางจากเมืองเดลีประเทศอินเดียปลายทางที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
ครับ
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งจากนั้นนะครับหลังจากที่หญิงสาวรายนี้ครับลงเครื่องบินเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณอากูล
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ทำการตรวจสอบกระเป๋าครับสามใบด้วยกันนะครับทั้งนี้นะครับจากการตรวจสอบนะครับก็พบนะครับ โคเคนเนี่ยห่อหุ้มด้วยผ้าขนหนูน้ำหนักประมาณ สองพันสองร้อยสามสิบห้ากรัม จึงควบคุมตัวมาดำเนินการสอบสวนนะครับ
อืม ครับ
จากการสอบสวนทราบว่า ได้รับจ้างนะครับขน โคเคนเนี่ยจาก ประเทศบราซิลนะครับ
อืม
เป็นเงินค่าจ้างประมาณสัก เจ็ดหมื่น บาทเศษนะครับ
ครับ
โดยทางหนุ่มบราซิลรายหนึ่งครับแนะนำบอกว่ายู หิ้วกระเป๋าสามใบเนี่ยไปลงที่อินเดีย
อ่า
จากนั้นครับก็ให้ยูเนี่ยให้หญิงสาวรายนี้ครับหิ้วกระเป๋าจากอินเดียมาที่ประเทศไทย
ครับ
นะครับระหว่างนั้นก็สุดท้ายแล้วไม่รอดนะฮะก็ถูกทางเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวได้ในที่สุดนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาฝากเตือนนะฮะ บอกว่าหญิงไทยหลายๆราย ปรากฏว่าตกเป็นเหยื่อในลักษณะแบบนี้เนี่ย คือบางคนก็รู้ว่าในกระเป๋ามียาเสพติด บางคนก็ไม่รู้
ครับ
ซึ่งหลายครั้งที่ไปโดนชาวต่างชาติเนี่ยหลอกให้มีการลำเลียงขนส่ง สิ่งเสพติดเหล่านี้มา
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยพอมาตรวจพบปุ๊บ ปรากฏว่าคนที่ซวยเนี่ย คนที่ถูกดำเนินคดีกลายเป็นหญิงชาวไทย
ครับ ครับ
อืม แต่ว่าชาวต่างชาติที่มีการจ้างวานเนี่ยปรากฏว่าหนีลอยนวล
ครับ
ครับ
เอาละฮะไปที่จังหวัดอุดรกันบ้างไหมฮะ
ครับ
ที่จังหวัดอุดรนะครับวันนี้ได้มีการเรียกได้ว่าแถลงข่าวนะครับ
อืม
ในการจับกุมผู้ต้องหา
ครับ
ซึ่งผู้ต้องหารายนี้ครับเป็นผู้ชายนะครับแต่ว่าออกไปในแนวทางกระตุ้งกระติ้งสักนิดหนึ่ง
อ่า
ก็คือจับกุมตัวนายแต๋วนะครับนามสมมติแล้วกันนะครับ
อันนี้คือสมมุติขึ้นใช่ไหม ไม่ได้ชื่อแต๋วจริงๆ
สมมติขึ้นครับ อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับพร้อมของกลางนะฮะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นสำเร็จรูปนะครับ
ครับ
จำนวนหนึ่งแล้วพร้อมด้วยกระเป๋าถือแบบผู้หญิงนะครับกระเป๋าเงินรองเท้าส้นสูงแบบผู้หญิงแล้วก็เครื่องประดับชุดชั้นในด้วยนะ
ครับ
เยอะแยะมากมายหลายรายการนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ทำการจับกุมได้ที่หอพักแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ
ครับ
ทั้งนี้ครับสืบเนื่องจากในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับนางสาวปิยพัฒน์นะครับเชื้ออารีอายุ สามสิบหก ปีพร้อมด้วยพวกครับจำนวนอีก หก คนได้เดินทางเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภสภเมืองอุดรธานีครับว่าในช่วงขณะที่เปิดร้านขายเสื้อผ้าแล้วก็ชุดชั้นในเครื่องประดับอยู่นั้นนะครับ
ครับ
หลังจากที่เปิดขายของคุณกูล
อืม
เสร็จแล้วก็ช่วงว่าพักพักกลางวันนะครับก็ได้ ไปทานอาหารกับเพื่อนๆทั้งหกคน
ครับ
หลังจากที่กลับมาครับก็พบว่าทรัพย์สินนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ายกทรงกระเป๋ารองเท้าส้นสูงแบบผู้หญิงเนี่ย
อืม
หายไปเกือบหมดเลยนะครับ
ครับ
ทางผู้เสียหายก็เลยมาแจ้งความเอาไว้ที่โรงพักนะครับทีนี้ครับจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับก็ไปพบว่ามีคนร้ายครับซึ่งเป็นสาวประเภทสองแอบมาลักขโมยสินค้าไป
ครับ
โดยตำรวจนะครับสามารถติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางเป็นจำนวนมากครับ
อืม
จากการสอบสวนนะครับก็ทราบชื่อชื่อเล่นนะครับชื่อว่านายแต๋วแล้วกัน
ครับ
นะครับซึ่งก็ให้การรับสารภาพว่า ตนเองเนี่ยได้ลักขโมยสินค้าดังกล่าวจริง
ครับ
แล้วก็ยังเรียนร่ำเรียนอยู่นะฮะอยู่ในชั้นปวชหนึ่งแผนกคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยมีชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดด้วย
ครับ
โดยในช่วงที่เช่าหอพักอยู่นะครับทางบ้านเนี่ยเขาส่งเงินมานะ
อา
เดือนละ ห้าพัน แต่ทีนี้นะครับไอ้เจ้าเงินจำนวน ห้าพัน ที่ทางบ้านส่งมาเนี่ยค่าหอพักค่ากินค่าเช่านี่ก็หมดแล้ว
ครับ
ทีนี้ว่าตัวเองเนี่ยอยากแต่งตัวแบบผู้หญิงบ้างไปอวดเพื่อนๆไม่มีไม่มีสตังค์ทำไงคุณอากูล
ใช่ คือเขาบอก ก็เนี่ยฮะเขาก็เลยมาปล้นเอาซึ่งที่เขาสารภาพเขาบอกว่าอยากที่จะขโมยเสื้อผ้าเครื่องประดับกระเป๋ารองเท้า
ครับ
เพื่อไปเที่ยวเตะฮะกับกลุ่มเพื่อนๆกระเทย อยากไปอวดหนุ่มๆครับ
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็อยากจะเอาไปแบบท่องราตรีฮะ แล้วก็อาจจะแบบว่าไปโชว์เพื่อนๆในกลุ่มอะไรเงี้ยจะได้แบบดูดี ดูมีระดับดูมีสไตล์
อ๋อ ครับอ๋อ
อ่าใช่ไหมฮะแต่ว่าพอไม่มีเงินซื้อปุ๊บ
ครับ
ก็เลยไปเที่ยวลักขโมยของเขาเอา
อันนี้
แหมไม่น่าเลย
ผมไม่ทราบว่าจะขโมยเนี่ยไปแต่งชุดหรูๆสวยๆนี่มาโชว์คุณอังกูลหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะ
โอ้ย คงไม่ละฮะ แต่ว่าอันนี้ผมว่าเขาคงไม่ได้ขโมยไปโชว์อย่างเดียวมั้งเสื้อชั้นในเขาก็ขโมยเหมือนกันนะ
ครับ ครับ อ้าว
ใช่ไหม
คุณเขาก็อยากใส่เสื้อเสื้อชั้นในบ้างสิ
เขาจะโชว์เสื้อชั้นในเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คุณต้องไปถามเขาไง
แต่ว่าหมดอนาคตเลยนะฮะเพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่อายุแค่
ครับ
สิบเจ็ด ปีเท่านั้น
ครับซึ่งทางตำรวจนะครับเขาเขาก็ดำเนินคดีนะในข้อหา
อืม
ลักของโจรอ้าวไม่ใช่ครับในข้อหา
<laughs>
ลักสินค้านะครับของ
ครับ
ผู้ผู้เสียหายนะฮะนะฮะ
ก็ลักทรัพย์นั่นแหละฮะ
ครับลักทรัพย์
โหของกลางนี่เยอะมากนะฮะ
ครับ
รองเท้าเต็มไปหมดเลย
เยอะเลยหลายรายการนะครับ
ใช่ โอ้โห ผมว่า คือเราใช้เท่าที่มีเนี่ยดีที่สุดนะ ไม่ต้องไปอยากมีอยากได้
ครับ
ไม่เห็นจำเป็นต้องไปตามคนอื่นเขาเลย
ครับนะฮะ
ครับ
ไปต่ออีกสักเรื่องไหมฮะ
อีกสักเรื่องอันนี้เนี่ยเป็นที่จังหวัดตรังนะครับ
ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่า กระทบกระเทือนจิตใจ พอสมควร
ครับ
เพราะว่าเป็นคนร้ายนะครับไปบุกปล้นบ้าน บ้านเนี่ยไม่ใช่คนทั่วไปที่อยู่ แต่ว่าเป็นคนแก่นะฮะ แล้วก็มีคนพิการเนี่ยอาศัยอยู่ ปรากฏว่าไปปล้นทรัพย์
ครับ
แล้วคนแก่แล้วก็คนพิการเนี่ยถูกซ้อมนะฮะ อาการเนี่ยสาหัสเลย ก่อนที่คนร้ายจะกวาดทรัพย์สินไป
ครับ
ช่วงเวลาตีห้าครึ่งครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สภ.สิเกาจังหวัดตรังครับ ก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุปล้นทรัพย์ที่บ้านเลขที่ แปดสิบสี่ ในตำบลนาเมืองเพชร จังหวัดตรังนะครับ ก็ไปตรวจสอบ ปรากฏว่าไปที่บ้านครับ เป็นบ้านพักไม้ยกสูงนะแบบโบราณ ทราบชื่อคือนายเลื่อมอินเรือง อายุ แปดสิบหก ปีแล้วนะครับ เป็นเจ้าของบ้าน แล้วก็ยังมีนายทวีปอินเรือง อายุ ห้าสิบสอง ปี คนนี้เนี่ยเป็นลูกชาย แต่ว่าลูกชายเนี่ยป่วยฮะพิการขาพิการนะฮะจากอุบัติเหตุรถชน ก็ปรากฏว่าพอคนร้ายเข้าไปเนี่ยก็ใช้เชือก
ครับ
มัดทางเจ้าของบ้านกับคนกับทางลูกของเจ้าของที่พิการขาเนี่ย
ครับ
ก็มัดด้วยเชือกเสร็จปุ๊บเนี่ยลุมทุบตีครับอย่างโหดเหี้ยม
โอ้
จนอาการเนี่ยบาดเจ็บสาหัส จากนั้นเนี่ยนะฮะก็ยังมีทางคุณแม่ของผู้พิการเนี่ยก็คือนางระเบียบอินเลืองอายุ แปดสิบ ปี อันนี้เนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเช่นกัน
ครับ
แต่ว่าทางคนร้ายเนี่ยนะฮะได้ขโมยทรัพย์สินไปเนี่ยเยอะมากพอสมควร
ครับ
ประมาณนะฮะมีทั้งหมดที่เป็นเงินสด สามหมื่น บาททองคำสร้อยคอเนี่ยนะฮะหนัก
ครับ
สอง บาท
หนึ่งเส้น
หนึ่ง เส้น มีกำไลข้อมือหนัก สอง บาทอีก สอง เส้น มีจี้ ทองคำหนัก หนึ่ง บาทอีก รวมๆแล้วเนี่ยโอ้โหหลายแสนนะฮะ
ครับ เบ็ดเสร็จแล้วประมาณ สองแสนกว่าบาทนะครับ
สองแสนกว่าบาทใช่ครับ
อืม
ซึ่งในระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ คนร้ายเนี่ยเขาบอกมีทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน สวมหมวกไหมพรมแล้วก็เข้ามาข่มขู่ฮะใช้อาวุธปืนข่มขู่ก่อนที่จะมัดมือมัดเท้าแล้วก็
ครับ ครับ
บังคับให้บอกเขาว่าทรัพย์สินอยู่ไหน พอไม่บอกปุ๊บก็เลยทำร้ายร่างกาย
ครับ โอ้
อย่างที่เห็น
อันนี้คือเข้าไปปล้นบ้านเขา เพราะว่าคนร้ายเนี่ยมีถึงสี่คนด้วยกัน
ครับ ใช่
เหตุเกิดที่จังหวัดตรังนะครับ แล้วก็บรรดาคนร้ายทั้งสี่คนครับ ในช่วงก่อนที่จะ นำทรัพย์สินหรือขโมยทรัพย์สินไปเนี่ย
ครับ
ลงมือทำร้ายเหยื่อ
อืม
ซึ่งเป็นคนแก่อายุเยอะแล้วด้วย
ใช่ฮะ
รวมถึงคนพิการซึ่งเป็นลูกของเจ้าของบ้านนะครับเรียกได้เรียกได้ว่าได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัส
ใช่ครับ คือต้องระมัดระวังพอสมควรถ้าเกิดว่าคนที่บ้านเนี่ยอาจจะไม่มีคนที่คอยดูแลตรงนี้ได้ได้มากเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ครับ
สุดท้ายครับในช่วงก่อนที่จะปิดรายการนะครับ เราสองคนนะครับก็ไปขอส่งในเรื่องของคลิปสนุกสนุกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ
ครับ เป็นคลิปแมวน่ารักน่ารักนะครับ
เอาละ ครับ
สุด
แล้วก็
อ่า
ช่วงนี้ครับหมดเวลาแล้วนะครับ ผมสองคนครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ